สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับนาทีข่าว NOW26 เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกา เกิดเหตุการณ์รถบรรทุกและรถเก๋งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนท้ายรถตู้อัลพาร์ดสีขาว ทะเบียน 1 กไก่พพาน 6013 กทม บริเวณทางด่วนบูรพาวิถีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพซึ่งก่อนหน้านี้รถตู้อัลพาร์ดได้จอดข้างทางเพื่อขอความช่วยเหลือเนื่องจากเครื่องยนต์มีปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิต 4 ราย บาดเจ็บ 1 ราย จากการตรวจสอบเบื้องต้น ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นทีมแพทย์ที่กำลังเดินทางกลับ หลังจากผ่าตัดคนไข้พิเศษที่พัทยา องค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยูทีโอ คาดการณ์ว่าการขยายตัวของการค้าโลกจะอยู่ที่ระดับ 2.8% ในปีนี้ โดยลดลงต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ก่อนหน้าที่ 3.9% แต่จะดีดตัวขึ้นสู่ระดับ 3.6% ในปีหน้า ซึ่งช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ดับเบิลยูทีโอ มักปรับลดตัวเลขคาดการณ์การค้าโลก เนื่องจากมีการคาดการณ์ตัวเลขฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโลกที่ดีเกินไป แต่หลังเกิดวิกฤตทางการเงิน การค้าโลกก็ไม่ได้มีการเติบโตสอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก แทนที่จะมากกว่า 2 เท่าในช่วงหลายปีก่อนเกิดวิกฤตการณ์ ติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ